สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะจัดเป็นเต้าหู้เลิศรสค่ะ เมนูนี้เด็กๆชอบแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยค่ะ พี่การก็จะเอากุ้งเอ่อหมูสับนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ผสมกับกุ้งสับค่ะ หนึ่งถ้วย แต่วันนี้พี่การจะสับ กุ้งเนี่ยไม่ไม่แหลกมากนะคะ เวลานึ่งแล้วก็จะได้เห็นเป็นเนื้อกุ้งนะคะ อ่า ก็จะผสมด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า ตามด้วย เอ่อ น้ำมันงานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันงาด้วยจะได้หอมๆนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ เป็นน้ำมันงานี้ จริงๆแล้วน้ำมันงายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ พริกไทยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อยนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ พอพี่การคลุกเคล้าได้ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่การก็จะเอาไปยัดไส้เต้าหู้นะคะ เต้าหู้พี่การได้เอ่อ ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่าครึ่งเรียบร้อยนะคะ เต้าหู้หนึ่งแผ่นก็จะได้แปดชิ้นนะคะ แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการชิ้นใหญ่สี่ชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ผ่ากลาง เต้าหู้ซื้อมาใหม่ๆล้างสักสองสามน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ไปแบบแน่นๆจุกๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่การจะเอาไปนึ่งนะคะ พี่การทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จำนวนนี้คือเต้าหู้สามแผ่นใหญ่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ไป น้ำเดือดพอดีเราก็นึ่งเลยค่ะ ช่วงที่เรานึ่งนะคะ เราก็ไปทำเอ่อเครื่องปรุงสำหรับที่จะราดเต้าหู้เลิศรสของเรานะคะ เห็นไหมคะ สุกแล้วเราก็ปิดเอาไว้ก่อน พักเอาไว้ก่อน เพราะเราจะต้องไปทำเอ่อเครื่อง ที่เราจะราด ตัวเต้าหู้เลิศรสของเรานะคะ พี่การก็ได้หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกก็คือกุ้งนะคะ กุ้งขาวนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ เห็ดฟางนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยนะคะ ถั่วลันเตา หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แครอทก็หั่นเป็นชิ้นยาวๆนิดนึงนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยข้าวโพดนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ข้าวโพดอ่อนๆของเราเนี่ยแหละ ใหม่สดปิ๊งนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้อร่อยนะคะ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานก็อร่อยค่ะนะคะ แล้วก็พี่การก็ใส่แป้งข้าวโพดด้วยนะคะ ตอนสุดท้ายนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่กระเทียมสับของเราลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมนะคะ ให้เหลืองหอมนะคะ พอเหลืองหอมได้ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวแล้วพี่การก็จะใส่กุ้งลงไปผัดก่อน กุ้งก็ล้างแกะเปลือกไว้หางนะคะ เอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยนะคะ จัดการผัดกุ้งนะคะ พอสุกได้ที่แล้วพี่การขอตักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะพี่การจะผัดผักก่อน เดี๋ยวกุ้งจะแข็งไม่อร่อย ตักพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สุกพอประมาณพอ จะได้ไม่แข็งนะคะ ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน ต่อไปนะคะ เราก็ใส่ เจ้าแครอทของเราไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าผัก ชนิดนี้เขาสุกยาก แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดอ่อนนะคะ เติมน้ำไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าแห้งนะคะ หรือจะเป็นน้ำซุปก็ได้ค่ะ แต่พี่การขอเติมน้ำเปล่านะคะ ใช้ได้ค่ะ ตามด้วยเห็ดฟางนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เขาสุกพอแห้งเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลันเตาลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราก็เติมเครื่องปรุงได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เอ่อซอสปรุงรสฝาเขียวนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆเครื่องปรุงสามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะ อันไหนชอบ ก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะนะคะ พอสุกได้ที่เราก็ละลายแป้งข้าวโพดนะคะใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็พักเอาไว้นะคะเต้าหู้เราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะเรียงใส่จานนะคะแล้วก็ตักนะคะ ผักที่เราผัดไว้นะคะราดลงไปบนเต้าหู้นะคะเพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เต้าหู้เลิศรสของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ